สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เรามาอัปเดตของเล่นในไลน์ของ Godzilla กันอีกแล้วนะครับทุกคน ซึ่งในช่วง สามสี่ วันมานี้นะครับ Tamashii Nation ก็ปล่อยภาพโปรโมทของเล่นในไลน์ของ Godzilla เนี่ยออกไปเยอะมากนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็สามตัวแล้วนะครับ ยังไม่ออกอีกสองตัวนะครับ มาเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกนะครับ นี่โอ้โห นี่นี่ภาพโปรโมทของเขานะครับ ยังยังไม่พูดถึงนะครับ รอก่อน กับเริ่มที่ตัวแรกนะครับ นี่เลย เจ้า King Ghidorah นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับทุกคน จากหนัง Godzilla ปะทะไกแกนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายในลายของ Godzilla หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แล้วนะ ก็ลุงบันทำออกมาครบแล้วนะนะ ตัวนี้นะครับ ราคาเปิด Pre ก็ สามหมื่นแปดร้อย เยนนะครับ ผมเห็นร้านใน ในประเทศไทยก็เปิด Pre อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ แปดพัน ถึง เก้าพัน ราคาสูงเอาเรื่องเลยนะครับ สินค้าเนี่ยเป็นสินค้า Limited P Bandai นะครับ เป็น เป็นสินค้าพรีเมียม bandai นะครับ วันวางจำหน่ายนะครับ ก็คือ November สองพันยี่สิบห้า ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ค่อนข้างจะออกไวอยู่เหมือนกันนะ มาเรามาดูภาพโปรโมทนะครับ ก็ King Ghidorah ตัวนี้นะครับ เป็นการปั้นของอาจารย์ยูจิสาไกนะครับ ปรมาจารย์ด้านการปั้น Godzilla นะครับ ฝีมือนี่คือหายห่วงแน่นอนครับ โอเค ภาพที่หนึ่งเป็นนี้นะครับ อ่า เรามาดูภาพถัดไปนี่นะครับ ก็ในกล่องนี้นะครับ ก็ไม่มีของแถมอะไรมาให้นะ มีแต่ King Ghidorah เปล่าๆนะครับ ตัวเปล่าๆเลย แถมราคาแพงด้วย อ่า นี่นะครับ โอ้ ภาพโปรโมทก็ถามออกมาก็สวยนะครับ ใครที่เป็นสายโชวะก็ต้อง ต้องเก็บนะ สำหรับ King Ghidorah ตัวนี้นะครับ นี่ โชว์จุดขยับคอ อ่า นี่นะครับ อ่า นี่ทำออกมาครบแล้วนะครับ สำหรับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ครบแก๊งสี่ตัว อ่ะ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปนะครับ เริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ต้องพูดนะครับ ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ กับเจ้า เอช เอช Monster Art Godzilla สองพันสิบหก หรือ Shin Godzilla โอ้โห ผมบอกเลยว่าฮือฮานะครับ ตื่นมาตอนเช้านี่คือผมนี่แบบโหร้องแบบว้าวอะ ในที่สุดลุงบันก็รีนะครับ สำหรับ Shin Godzilla ตัวนี้เป็น Shin Godzilla Awakening World นะครับ เป็นร่างตอนที่ Shin Godzilla พ่น Atomic Breath นะครับ เป็นร่างตอนปล่อยพลังนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ราคามันพุ่งไปไกลมากเนี่ยครับ ถ้าไม่รีออกมานี่ก็โห คงเป็นของแรราคาสูงเลยนี่ครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยผมว่าก็ สี่ห้าพัน นะครับ ก็กำหนดวันวางจำหน่ายนะครับ เดือนกุมภาปีหน้านะครับ อ่า เรามาดูภาพโปรโมทกันเลยดีกว่า ก็ในกล่องนี้นะครับ จะมาแค่ตัว figure กับโปสเตอร์เท่านั้นนะครับ จะไม่มีเอฟเฟกต์เสริม ไม่มี part เอฟเฟกต์เพิ่มเติมอะไรทั้งนั้นนะครับ มาแค่ตัวเปล่าๆเลย ซึ่งผมบอกเลยว่า ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวมันมีหัว custom มีแบบคนที่เขารับทำเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ หาไม่ยากนะครับสำหรับ line Monster Art เนี่ยนะครับ มาภาพต่อไปนะครับ อ่า นี่เป็นภาพโชว์ด้านหลังนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูนะครับ วัสดุที่ครีบหลังเหมือนจะเป็นพลาสติกที่โปร่งแสงนะครับ เป็นพลาสติกใส น่าจะเป็นตัวใสทั้งตัวนะ ผมเดา เพราะดูจากลักษณะตั้งแต่หัวลงมายันหางเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบตัวใสๆนะครับ ผมก็แนะนำว่า พีนะ ตัวนี้เนี่ย ผมก็ว่าเอานะครับ ต้องจัด ต้องจัดชินก็อดซิลล่านะครับ นี่ โอ้ ภาพนี้ยังเท่นะครับ นี่ ก็จบไปนะครับสำหรับชินก็อดซิลล่า ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดเยอะนะ เพราะว่าไม่มีของแถมอะไรเลยนะครับ มีแค่ตัวฟิกเปล่าๆ แล้วก็โปสเตอร์หนังนะครับ มาตัวสุดท้ายในไลน์ของ Godzilla ที่เราจะพูดกันในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ Godzilla หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ จากหนัง Godzilla ปะทะไบโอลันเต้นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไป ลายนี้เขามีชื่อว่า Movie Graphic Plus นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มีแผนจะปล่อยมาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แต่ว่าปล่อยมาเป็นภาพให้เราดูก่อนก็คือแค่ สอง ตัวนะครับ อีก สอง ตัวเนี่ย ดูจากในรูปที่เขาโปรโมทเอาไว้นะครับ ในหน้าเว็บเนี่ย ก็เดาๆกันว่าเป็น Godzilla สองพันสิบสี่ กับ Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ ซึ่งก็ใช่ ใช่อยู่แล้วนะครับ เพราะมันชัดเจนนะ มา เรามาดู Godzilla หนึ่งเก้าแปดเก้า กันก่อนนะครับ ก็อะไรก็เหมือนเดิมนะ จริงๆ ใครที่มี Godzilla หนึ่งเก้าแปดเก้า อยู่แล้วก็ไม่ต้องพีก็ได้นะครับ มัน มันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เป็นแค่ตัวย้อมเนาะ ก็มาพร้อมกับโปสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ อืม ภาพโปรโมทนี้ไม่ใช่ภาพโปรโมทเดิมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แหละ <laughs> นะครับ อ่า นะครับ เหมือน เหมือนตัวที่เคยออกไปแล้วเปียบเลย ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เยนนะครับ สินค้าวางจำหน่ายในเดือนมกราปีหน้านะครับ ใครที่ยังไม่มี หนึ่งเก้าแปดเก้า ก็ไปพีกันได้นะครับ ตอนนี้ก็หลายๆร้านเปิดพีกันแล้วเนาะ มานะครับ สำหรับของเล่นในไลน์ของ เอส เอช Figuarts ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยพูดถึงไลน์ Figuarts เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าไหนๆก็เห็นมันออกมาแล้ว ก็เอามาพูดรวมในคลิปนี้ให้มันยาว ให้คลิปมันยาวแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวที่ผมสนใจนะครับ นี่เลย เอส เอช Figuarts คามันโดทันจิโร่นะครับ เวอร์ชัน เอ่อ Battle in the Infinity Castle นะครับ ก็คือทันจิโร่เวอร์ชันที่สู้ในภาคปราสาทไร้ขอบเขตนะ ก็เป็น เป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะมั้ง คิดว่า นะครับ เรามาดูภาพโปรโมทกันดีกว่า ภาพโปรโมทนะครับ ก็เป็นทันจิโร่ แล้วก็มีหน้าตอนโกรธนะครับ หน้าตอนโกรธแบบอ้าปากนะครับ แล้วก็นี่ทันจิโร่หน้าตอนโกรธแบบยิงฟัน อ่า แล้วก็เป็นทันจิโร่หน้าตอน เรียกว่าหน้าอะไร หน้าใจดี อ่า แล้วก็อันนี้นะครับเหมือนเป็นฉากหลังเนาะ ซึ่งผมว่ามัน มันก็คงใส่ในกล่องอยู่แล้วอะ เป็นแค่กระดาษธรรมดาเนาะ แต่ว่าแค่แบบปริ้น ปริ้นเป็นฉาก ในภาคปราสาทไร้ขอบเขตเฉยๆ มัน มันจะเรียกว่าเป็นของแถมได้ไหมวะ ไม่น่าได้นะครับ มันก็แค่กระดาษ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ เยนนะครับ วันวางจำหน่ายก็เดือนธันวาปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ นะครับ ก็ใครที่ไม่มีทันจิโร่ก็เก็บได้นะครับ น่าจะเป็นของภาคสุดท้ายแล้ว สำหรับตัวสุดท้ายที่เราจะพูดในคลิปนี้นะครับ โอ้โห ไม่พูดถึงเขาไม่ได้นะครับ บุรุษเหล็ก นั่นก็คือ S H Figuarts เปอร์แมน ฮะ ทำไม ทำไมเขาถึงเขียนว่าเปอร์แมนวะ มันก็คือ superman เออ นะครับ เพราะว่าชายคนนี้นะครับ เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะครับ มา เรามาดูภาพโปรโมทของ superman ที่ลุงบันปล่อยออกมานะครับ นี่ อื้อหือ สวยอยู่นะผมว่า ผมว่าปั้นหน้าอะไรออกมาดูดีอยู่นะครับ ต้องมารอดูงานจริงแล้วล่ะ ตัวนี้สวยอะ แต่ของแถมนี่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย โอ้โห ไม่มีของแถมอะไรเลย ราคา เก้าพันเก้าร้อย เยน วันวางจำหน่ายก็คือมกราปีหน้า เจ้าช่วย เก้าพันเก้าร้อย เยน ไม่มีอะไรเลย โอ้ โคตรจะซูเปอร์เลย จริงดิ ใครจะซื้อก็ซื้อนะครับ สำหรับ superman คนนี้ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ